หล่อใจบุญ ไบร์ท วชิรวิชญ์แท็กทีมบ้านดนตรีมอบเครื่องดื่มและสิ่งของให้กำลังใจทีมแพทย์ที่อำเภอนครชัยศรี แม้สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องทำให้มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่น้ำใจของพี่น้องคนไทยไม่เคยเหือดแห้งจริงๆ รวมถึงคนในแวดวงบันเทิงอย่างหนุ่มฮอตแห่งปีอย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ออกมาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากพิษโควิดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มไบร์ทได้ร่วมกับครอบครัวและแฟนคลับส่งมอบของกินของใช้ให้กับชาวชุมชนคลองเตยไปแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวพร้อมด้วยครอบครัว และบ้านดนตรีของคุณลุง ได้ส่งมอบสิ่งของให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ในเขตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยคุณแม่ของไบร์ทได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า น้องไบร์ทและบ้านดนตรีมาร่วมเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ในเขตอำเภอนครชัยศรีเราจะผ่านมันไปด้วยกัน วัดประชานาถ วัดโคกแขกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แห่ชื่นชมหนุ่มไบร์ทที่ทั้งหล่อและน้ำใจงามกันอย่างมากมายเลยทีเดียว